พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตั่วเพิ่นว่า มีชาติแต่บ่นับโคตรเชื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไชบ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาข่อใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อ หมอมอนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าซื้อควายอย่าซื้อยามหน้าพี่น้องซื้อผ้าอย่าซื้อยามตรุษจีนเด้อพี่น้องเด้อมันสิแพงว่าซั่นว่าแสดงว่าตอนนี้มันราคาถูกแล้วเอ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงอยู่กับพ่อยศนะครับอยู่อำเภอหนองนาคำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เรามีอ่า
สามรายการ
ควายที่พัฒนาแล้วพี่น้องครับผมมาแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาไปพัฒนาต่อสำหรับผู้ใดกำลังมองหาอยู่ไปพ้อพ่อยศเหมือนกันพ่อยศสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อยศมีจักรายการพ่อมาเนี่ย
มีสามรายการครับ
โอ้พอๆกันโดนเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้มื้อนี้ถือว่าแม่นี่แม่คือคักเนี่ยคือปั่นแม่เป้งเลย
ครับ
เป็นสายไหนพ่อยศนี่
แม่เป็นเพชรอุดรครับ
แม่เพชรอุดร
ครับ
ครับผมความสูงเลยพ่อบัดนี้
ร้อยสามเจ็ดสามแปดบวกลบครับประมาณ
ครับผมได้ลูกมาจากตัวแล้ว
ลูกตัวที่สามครับอีหลาเนี่ยแหละ
อ๋อมีมีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ลูกจักเดือนครับนี่
ลูกได้สองเดือนครับ
ลูกได้สองเดือน เป็นลูกผู้ใดก็พ่อ
ลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรได้สองเดือนเป็นตัวเมียพร้อมลูกตัวที่สาม
ครับ
ตัวที่สี่สิไปบอกง่ายๆ
แม่นครับ
อ๋อครับผมความสูงสูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเนาะ
บวกลบครับ
บวกลบครับผมเปิดไว้หลายไปไหนพ่อนี่
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
ว้าวถือมานั่นที
เอาไปนั่นแหละครับ
พี่น้องครับผมถือปานน้ำนี่ดีเลยสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
ควายตัวซ้ำสร้างพร้อมลูกอีกพี่น้องครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์พ่อนะ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับผม
ห้าเก้าแปดหกครับ
ครับผมอันนี้เบอร์ที่สามารถโทรติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อโอ้พี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาอยู่ตอนนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับแต่ก่อนนี่ถ้าเป็นสมัยค่อยแรงๆเท่าไหร่พ่อนี่
ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้เหลือสองหมื่นเก้า
ครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมอันนี้เป็นควายที่สายพัฒนาหนายกนี่ดีควายแม่นี่ก็เลย
ครับ
สีผิวเนื้อหนังก็ดีเนาะ
ครับ
โอ้
หูเสี่ยงครับ
ครับ
ว่ามันต่อไม้พุ่นละเอาไว้
ดอกเบิ่งท่ายืนบ่ปากบ่ติงพี่น้องครับผมเอาด้านหน้าเห็นครั้งแล้วพี่น้องเป็นหัวหมอทองบ่ได้นี่เขางามพี่น้องเป็นเขาอ่าอุ้มบาทเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งท่ายืนเนาะสีผิวเนื้อหนังมังสาเราดีดีเนาะเอาที่นี่ให้เบิ่งทางข้างพอดึงไปทางบนน่ะพี่น้องเขาเบิ่งทางข้างเบิ่งกันน่ะเอาพี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้เบิ่งทางข้างดูโอ้ยเหลี่ยมคักอีหลี <laughs> พี่น้องครับผมสะอ่อนหางแห้งสะอ่อนแล้วพยศ
ครับ
พูดน่ะหางอ่ะพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะขนาดเราพาดลงมาดู
เก็บฮอดที่ดินพุ่นครับ
โอ้ยหางเกือบหอดขี้ดินแต่ก่อนนี่คนแลนหาได้พยศแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
ครับผมหางามๆแบบนี้เราซื้อๆครับพี่น้องเป็นควายที่หายากเลยสมัยแต่ก่อนนี่แล้วก็แพงพร้อมนะ
ครับ
ครับผมอันนี้พอยศเอามาเปิดให้พี่ให้น้องเฮาพร้อมกับลูกสร้างลูกสาวสร้างอุดร
ครับ
คำว่าลูกสาวนี่คือว่าคักแล้วเราผู้ใดได้ไปเหนียว
ทำได้ซื่อๆนั่นแหละครับ
ก็บูซ่ามาจากหลวงพ่อหมดแล้วติ
ครับ
โอ้ยอันนี้ถือว่ามื้อนี้เปิดให้บูซ่าเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ราคาคักขนาดเลย ชุดนี้บ่น่าเชื่อว่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พี่น้องครับผมพยายามส่งฟรีจากกิโลครับ
ทั่วประเทศครับ
ส่งฟรีทั่วประเทศอีกต่างหาก
ครับ
<laughs> โอ้ยคักขนาดพี่น้องครับผมเอาเห็นแม่แล้วเราสิตื่นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผม
เลือกหลาย
แต่ว่าความงามแต่ว่าความงามนี่ได้ควายแม่นี่ถือว่าน่าพัฒนาต่อมากๆเลยเอิกกะใหญ่พี่น้องแข้งขาได้เลย บรรทัดหลังกระตรงดีหางกระลำอ่ะบัดที่นี่สิให้เบิ้งลูกบัดเนี่ย เอาครับผมให้เบิ้งลูกสาวลูกสาวสร้างอุดรนะครับผมโอ้น่าพัฒนาพี่พี่น้องครับผม หายากเลยเบิ้งแข้งขาเนื้อหนังดีได้อพ่อค่อยหน่อยตัวนี้ก็เลยเก่งนะ
ครับ
ถือถือว่ามาดีพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องมีทุนมีห้อนนะครับผมเอาไปกินยาเนี่ยช่วงนี้ ตัวนี้คันได้อัดยาเข้าไปจักหน่อยนะพ่อยมเนาะ
ครับ
แข่งสีคักด้วยนี่เปิดไปสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เก้าร้อยครับ
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับ
ครับผมกับความสูงสูงร้อยสามเจ็ดสามสิบแปดพี่น้องลูกตัวที่สามนี่แหละลูกสาวสร้างอุดรผู้ใดกำลังมองหาอยู่ขนเต็มโตควายน้อยตัวนี้แบบพานตัวเนาะเก่งมากๆเลยเอากระฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับผมอันนี้ถือว่ามาพ่อของถูกแล้วพี่น้องมือนี้ครับผมเปิดสักลาดเปิดหัวครับพอยบเราส่งฟรีทั่วประเทศพร้อม ถือว่าลดแลกแจกแถมแถมเลยมือนี้เอากระฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันมาสอบถามกันเบอร์โทรศัพท์อีกจักเทื่อได้พ่อ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับ
ห้าเก้าแปดหกครับ
ครับผมเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม ครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้สาวหน่อยดิพ่อ
สาวน้อยครับ
ลูกผู้ใดครับนี่
ลูกเก้าเจริญครับ
สูงหลายปานใดครับ
มันร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่แหละครับ
อายุได้จักเดือนนี่
สิบเดือนครับ
สิบเดือนพ่อเปิดไว้
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยลูกสาวเก่าเจริญ
ครับ
โอ้เนื้อหนังดีเนาะสีดอกเหล้าขนาดเลยพี่น้องครับผมเหล้าหัวตะสนตะไคร้มือเศร้านี่
ครับ ส่วนมื้อเช้านี่ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้เบื้องด้านท้ายได้พี่น้องเด้อ พูดอ่ะอุ้ยครับผมสวยงามมากถ่ายงามเลยค่อยหน่อยตัวนี้เอาครับผมไปเบื้องด้านหน้าจักหน่อยพี่น้องครับก่อนตัดสินใจเด้อพี่น้องครับผมอันนี้ลูกสาวของ
เก้าเจริญครับ
เก้าเจริญพี่น้อง อายุได้
สิบเดือนครับ
สิบเดือน เอาครับผมกับฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาได้พี่น้องได้สาวน้อยอนาคตไกลนี่พี่น้องเพิ่งสนตะไคร้เมื่อเช้าว่าเป็นเสือกต้องขอโทษขออภัยแต่ว่าความงามนี่เพราะต้องสืบก็หน่อยตัวนี้อนาคตไกลมากๆเลยนะครับอายุเพิ่งได้สิบเดือนเนาะถ่ายงามถ่ายคมดีดีเอาครับผมกับฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกับพยมเด้อพี่น้องเด้อครับผมมันสนตะไคร้ไหมเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งครับผม อ่ารายการนี้เป็นรายการสุดท้ายที่พ่อ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกผู้ใดขอรายละเอียดนะครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกไผ่ทองครับพ่อในตำนาน
ลูกเจ้าไผ่ทอง
ครับ
พอเราไปนั่นแล้ว
พอเรา เสียแต่โดนแล้วครับนี่เป็นทายาทของฝังและพ่อคนครับ
ครับ อืมครับผม
มีสตอรี่ครับมีสตอรี่
คือบอกง่ายๆเป็น เป็นสายปัง
ครับ
มาพ่อเจ้าไผ่ทอง
ครับ
นะครับผมบัดที่นี่ตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้น้อยจีเนี่ย
ผู้น้อยครับ
โอ้ยแข้งขาไหม จักเดือนพ่อนี่
ควายอายุปีหนึ่งครับ
เออสูงหลายปานไหนนี่
ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกประมาณนี้แหละครับ
โอ้สวรรค์ตะขาเหรอพี่น้องควายน้อยตัวนี้ป๊าดขาใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สีดอกเหล้าเขากลางดีขนาดเลย
ครับ
เนาะ พอขาใหญ่เหมาะสำหรับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เลยเด้อพ่อเนี่ยตัวเนี้ย
แม่นครับ
โอ้เสื้อสายดีๆจังสิพี่น้องเป็นตะเก็บอนาคตเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ตอนนี้เราง่ายๆพี่น้อง ว่าควายมันถูกแห้ง
ครับ
ก็ต้องเอาแบบนี้แหละไปไปไว้เนาะ
ไปไปพัฒนาเป็นพ่อคุ้มฝูงครับ
ครับผมเพราะว่าขังเฮาสิไปจ้างเขาเจ้าทับแต่ละเทือนี่ก็หมดทีละสองสามพันพี่น้องผู้ใดเอาตัวนี้ไปเก็บไว้ไปถ้าเป็นคุ้มฝูงนี่เป็นพอคุ้มฝูงนี่คุ้มมากๆเลยพี่น้องเด้อเสื้อสายดีเบิ่งดอกเขาแล้วโลดกับตาแล้วพุ่นอ่ะ ตาสวยแล้วมีขวัญขวัญขวัญซองทางเป็นขวัญคู่พร้อมอีกโอ้ยพี่น้องพุ่นอ่ะนี่แหละเขาว่าขวัญคู่เขาขวัญเท่านางจ่าเป็นขวัญคู่เขากลางเขาตาควายแบบนี้สิเป็นมงคลเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อนี่
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย
ครับ
อุ้ยสะอ่อนคอขา คอขากับเล็บพี่น้องครับผมเป็นควายที่หนางามหนารอมากเลยควายหน่อยตัวนี้ถือว่าเก่ง ครับผมตากระสวยพี่น้องครับผมตาสวยเขากลางเขาตากดีดี เขาไปเนาะคือจังแห้งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาแล้วกลางแห้งสวยมากเลยลำคิงก็ดีพุ่นนะ ขวัญเด่นทุกจุดคือกันเอาเบื้องด้านท้ายไหลไปด้านท้ายเลยพุ่นนะ ความงามพี่น้องครับผม ท้ายสวย เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์อีหลีเด้นี่เนาะ
ครับ
ครับผมแก้ปัญหาการทำบ่ติดตอนนี้เอาไปจับสัตว์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ขันพ่อเลี้ยงมีเงินก็อยากเอาไปไว้อยู่ดอกพี่น้องครับผมความรอเราได้ใบหูกะหักนี่ดีเนาะ
ครับ
เขากลางเขาตากดีขนาดเลย เปิดถือขนาดพี่น้องเมื่อนี้เปิดถึงว่าสักกราบไม่เลยนี่ครับผม สองหมื่นเท่าไหร่กับพ่อ
สี่พันเก้าร้อยครับเอ้ย
นั่นเห็นบ่พี่น้องครับผม บัดที่นี่อ่าส่งฟรีทั่วประเทศคือเก่า
ครับ
อันนี้เป็นควายผูน้อยพี่น้องสังเกตเบิ้งช่วงขาเราขาเราสีเงาเด้เห็นบ่พ่อ
ครับแมนครับ
โอ้ เราเกิดจากแม่สูงหลายปานใดหูบ่ครับเนี่ย
แม่ร้อยสี่สิบแปดครับ
อืมพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นใครแม่ไงครับ
ครับ
เพราะว่าน้ำเสียเพิ่นนี่ หลอดละหมื่นครับ มีที่มาที่ไปครับเนี่ย
อ๋อบอกง่ายๆพี่น้องครับผมถามกันก่อนนี่อันนี้เป็นควายของหมอเลยหมอสัตวแพทย์เลย
หมอครับ แมนครับ
ครับผมเพิ่นจัดการเองหมดทุกอย่างนะครับผมอันนี้เพิ่นก็การันตี
แมนครับ ครับ
พี่น้องสังเกตเบิ่งข้อขาเลยพุ่นนะอันนี้เพิ่นแบ่งมาให้พอยบด้วยพี่น้องเด้อขายาวๆนะครับผมแล้วก็หน้าเขาเป็นควายสมัยใหม่เลยเป็นควายที่พัฒนามาแล้วเลย
ครับ
นะครับผมเป็นของสัตวแพทย์เพิ่นแบ่งของพยบบ้านนี่
แมนครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาอยู่นี่เปิดไว้สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย
ครับ
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับ
ครับผมกับเสื้อสายดีๆแบบนี้พี่น้องห้ามพลาดเอาครับผมอันนี้ผู้ใดกำลังมองหาอยู่กับห้ามพลาดด้วยพี่น้องเด้อโทรมาคุยกันมาสอบถามกันเอาพ่อยบนี่ยังสีฝากครับเป็นพี่น้องเขาได้ครับผม
ครับการซื้อขายแลกเปลี่ยนคือเก่าครับ เอฟ ซี
ครับ
ห่างหายไปโดนครับ
ครับ <laughs> ครับผม
ไว้มันหายากครับ กะครับสินี้กะ โทรมาครับ
ครับ
สิขายกล้วยเนื้อกล้วยหยังก็โทรมาครับ
อ๋อครับผม
สีแรกสีเปลี่ยนก็คือเก่าครับ
ครับผม
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับ
สำหรับกล้วยตัวนี้ครับ มีที่มาที่ไปชัดเจนครับ
ครับ
น้ำเสียหลอดละหมื่นอีหลีครับ
ครับ
นี่ครับเพิ่นพัฒนาเพื่อว่าสิให้มันพอมันบ่ยั้งแล้วนะครับน้ำเสียเหลียวบ่จากหลอดนะครับซุมื้อนี่
อืม ครับ ครับผม
โอเคครับ
ครับครับผมอ่าอันนี้เป็นควายที่ที่เพิ่นหมอนะครับสัตวแพทย์สัตวแพทย์เพิ่นเน้นเลยเพิ่นไปซื้อน้ำเชื้อมาหลอดละหมื่นผสมออกมาก็ได้เป็นตัวนี้แหละพี่น้องครับผมบอกง่ายๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นสิอนุรักษ์นะครับสายของเจ้าไผ่ทองเนาะครับเพราะว่าพอเราเสียไปแล้วบัดที่นี้ตอนนี้พอยบเราก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนคือเก่า
ครับ
เนาะครับผมผู้ใดอ่าอยากขายควายก็โทรมานะครับผมอยากแลกเปลี่ยนหมอแหกแตกโทรมาแลกคือเก่าเล่าแหละนะครับผมเมื่อกี้ห้างเหินไปสักพักหนึงเพราะว่าอ่าหนาลงไห้ลงหน้า
แม่นครับ ลงนาครับ
ครับผม
สุดที่บ้านเขาแล้วครับ
ครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมวันนี้ขอขอบคุณพ่อยบหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังมองหานะครับผมควายน้อยๆรอๆนะครับเอาไปจับสัตว์อนาคตไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อเลี้ยงภูเม็งขอฝากตัวนี้ไว้แน่เพราะว่าหนึ่งคือน้ำเสือเราแพงแล้วก็พอเราก็บ่ยั่งเราเสื้อสายเราก็ดีมากเลยข้อขาเราก็ยาวพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันมาต่อรองเรื่องราคาต่อรองคุยกันกับพ่อยบเอาเอง
ครับ ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ